แต่งตายไหมวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพี่มนนะครับ ผมมาเยี่ยมพี่มนพี่มนแกปลูกบอนสีนะครับ หลากหลายชนิดเลยมาทำความรู้จักบอนสีกับพี่มนกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับมีบอนสีหลากหลายชนิดนะครับ อยู่ในฟาร์มของพี่มนนะครับ อยู่บ้านน้ำสุดหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม สวัสดีครับพี่มน
ครับ สวัสดีครับ
ครับ นี่ก็คือพี่มนนะครับผม ครับพี่มนปลูกบอนสีเนี่ย ทำไมถึงปลูกบอนสีครับ ปกติพี่มนจะปลูกผักหวานป่านะครับ ผมเคยมาสัมภาษณ์พี่มนนะครับ
ครับ เริ่มแรกเลยนะ ก็มีความที่ว่าชอบต้นไม้เป็นหลักนะฮะชอบต้นไม้เป็นหลักทีแรกก็ทำผักหวานก็เอ๊ะมันก็ทำหน้าเดียวมันมัน ก็ไม่ ก็เลยอยากมาลองดูที่ว่าการปลูกบอนสีเนี่ยมันท้าทายความสามารถเรา นะว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะไปถึงไหนก็ปลูกเรื่อยๆมานะ ปลูกเรื่อยมาก็จะเลยเห็น มีเยอะนะฮะมีเยอะแล้วก็ไม่คิดว่า
ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับต้นนี้คือ ชื่อแล้วอะไรครับพี่
ชื่อหงสุวรรณครับ
หงสุวรรณโอ้โหสวยมากเลยครับท่านผู้ชม
หงสุวรรณอ่าตัวนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณสักอ่าห้าหกเดือนแล้วครับ
ครับ โอ้ผมผมชอบใบของเขามากเลยนะครับ
ครับจะมีดอกมี
นี่นะครับสีเขียว
มีลาย อ่ามีลายแต้มแดง
สวยมาก แล้วก็มีครับจุดๆนะครับ สีชมพู
ครับ
อมม่วงนะครับสวยมากนะครับสีขาว สวยมากๆเลยครับผม ต้นนี้คือบรรดาลทรัพย์นะพี่โอ้สวยมากๆนะครับผม บรรดาลทรัพย์ครับ
กำลังมีหลอดนะ
อืม นี้คือเจ้าจักรพรรดินะครับผม สวยมากๆเลยครับ โอ้ดูสีของเขานะครับดูมีศิลปะมากๆเลยครับท่านผู้ชม ต้นนี้มีชื่อยาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวผมพูดถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
โอ้โหขอบคุณพี่มนต์มากๆแล้วครับวันนี้เรามาได้ความรู้นะครับต้นบอนสีนะครับหลากหลายชนิดที่กำลังฮิตอยู่นะครับ โอ้ต้นนี้ก็สวยมากๆเลยครับพี่มนต์กำลังถืออยู่นะต้นนี้ มีชื่อว่าอะไรครับพี่
อ๋อพิโลเบอร์เบิลมาร์คครับ
โอ้สวยมากๆเลยนะครับผม ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับท่านผู้ชม ครับต้นนี้ต้นอะไรครับพี่ชื่อว่า
ชื่อว่าหนุมานครับเข้าเฝ้า
อ๋อหนุมานเข้าเฝ้าครับสวยมากๆครับผม
ครับผม นะ ตัวนี้ก็เริ่มมีหลอดแล้วครับ
อืม
นะจะเห็นลำไรนะครับ
ครับ
นะ
อันนี้เขาเรียกหลอดนะครับผม
ครับหลอดก็คือจะจะคลี่เป็นใบนะฮะประมาณสักสองสามวันก็จะคลี่นะฮะ
ครับผม อ๋อสวยมากๆครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับที่คนกำลังรีวิวแล้วกำลังฮิตมากเลยนะพี่มนบอกว่า เขามีชื่อว่ายอดมงกุฎใช่ไหมครับ
ครับยอดมงกุฎครับ จะออกลายด่างนะฮะเริ่ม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 จะออกด่างแล้วนะครับ
ครับผม อ๋อสวยมากๆต้นนี้นะครับชื่อเท่มากเลยครับผม
ด้านใบ
พี่มนบอกว่าเขามีชื่อว่า
จอมทัพครับ
จอมทัพครับท่านผู้ชม
จอมทัพ
ชื่อก็เท่นะครับ สีเข้ม สมกับเป็นจอมทัพจริงๆครับ สวยมากๆเลยครับผม ต้นนี้ชื่อว่า
ชื่อว่านางฟ้าครับนางฟ้าจำแลงครับ
นางฟ้าจำแลงนะครับผม
ครับ
ก็สวยนะครับ
อืม
มีหลากสีนะครับผม
เขาจะอ่อนช้อยเหมือนขาวเหมือนนางฟ้า
อ๋อ
อ่าสี
ครับ
ผิวพรรณเขาก็จะ บอบบาง
ครับผม พี่มนให้ความรู้เกี่ยวกับ บอนหลากสีนะครับ มีที่พูดพูดไปนี่ก็ประมาณสิบชนิดแล้วนะครับแต่ที่จริงแล้วมีมากกว่าสิบชนิดนะครับท่านผู้ชม ครับผมคาโลคาเซียบอนกระดาษด่างนะครับมีมากมายหลายชนิดนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมพี่มนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพี่มนไว้ท้ายคลิปนะครับ พี่มนบอกว่าจอมทัพนี่นะครับกระถาง สามพัน บาทนะครับผมท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่าได้นะ
ราคาจันประกายดาวนะครับผม สองหมื่น นะครับผมถึง สองหมื่นห้าพัน เลยใช่ไหมครับผมพี่มนบอกมานะฮะ แต่ผมชอบต้นนี้เขาสวยมากๆอ่าหงสุวรรณครับผมเพราะอันนี้ราคาประมาณประมาณครับ
หงสุวรรณ อ่าอันนี้ที่กระแสเขากำลังแรงก็อยู่ที่ราคาที่ แปดร้อยถึงพัน
อืมสวยมากๆเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับฟิโลอะไรนะพี่
ฟิโลเดนดอนเบอร์บันมาร์ครับ
อ๋อพี่มนบอกว่าอยู่ประมาณพันห้านะครับท่านผู้ชม
ครับขั้นต่ำนะ
ครับผม ครับครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะครับแค่ save ใช่ไหมครับ
ครับผม
แค่แค่ save เบอร์ก็จะเด้งไลน์ของพี่มนได้เลยนะครับผม ครับท่านผู้ชมสนใจเบอร์โทรนะครับติดต่อสอบถามพี่มนเพิ่มเติมได้นะครับผมเบอร์โทรครับพี่
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหกเก้าห้า สี่แปดห้าครับ
ครับเป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ
ครับจะขึ้นเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่มน ครับท่านผู้ชมเราก็ได้มารู้จักบอนประมาณสิบชนิดแล้วนะครับวันนี้ ชอบตัวไหนบ้างครับผมสำหรับผมผมชอบจอมทัพนะครับ ในความชอบส่วนตัวนะครับแต่จริงๆชอบทุกต้นเลยนะครับก็มีเสน่ห์ทุกต้นนะครับแต่ชื่อชื่อเขาเท่ดีครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสนใจติดต่อพี่มนมาตามเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไปเลยนะครับ และพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ต้นนี้นะครับชื่อเท่มากเลยครับผม พี่มนบอกว่าเขามีชื่อว่า
จอมทัพครับ
จอมทัพครับท่านผู้ชม ชื่อก็เท่นะครับ สีเข้ม สมกับเป็นจอมทัพจริงๆครับ สวยมากๆเลยครับผม ครับมีบอนสีหลากหลายชนิดนะครับ อยู่ในฟาร์มของพี่มนนะครับ อยู่บ้านน้ำสุดหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม นี่คือเจ้าจักรพรรดินะครับผม สวยมากๆเลยครับ โอ้ดูสีของเขานะครับ ดูมีศิลปะมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่คนกำลังรีวิวแล้วกำลังฮิตมากเลยนะพี่มนบอกว่า เขามีชื่อว่ายอดมงกุฎใช่ไหมครับ
ครับ ครับ จะออกลายด่างเริ่ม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 จะออกด่าง
โอ้สวยมากๆพี่มนบอกว่าจอมทัพเนี่ยนะกระถาง สามพัน บาทนะครับผมท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ชื่อว่า
ชื่อว่านางฟ้ามานางฟ้าจำแรงครับ
นางฟ้าจำแรงนะครับผม ก็สวยนะครับ มีหลากสีนะครับผม
จะอ่อนช้อยหน่อยขาว
อ๋อ ครับ
ผิวพรรณเขาก็จะ บอบบาง
ครับผม พี่มนให้ความรู้เกี่ยวกับ บอนหลากสีนะครับ มีที่พูดพูดไปนี่ก็ประมาณสิบชนิดแล้วนะครับ แต่ที่จริงแล้วมีมากกว่าสิบชนิดนะครับ ท่านผู้ชม ครับผมคาโลคาเซียบอนกระดาษด่างนะครับ มีมากมายหลายชนิดนะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมพี่มนได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพี่มนไว้ใต้คลิปนะครับ ราคาจันประกายดาวนะครับผม สองหมื่นนะครับผม สองหมื่นห้าเลยใช่ไหมครับผมพี่มนบอกมานะครับ แต่ผมชอบต้นนี้เขาสวยมากๆอ่าหงสวรรค์ครับผมเพราะอันนี้ราคาประมาณประมาณครับ อืมสวยมากๆเลยนะครับ